โดยพระครูโสภิตสุวรรณภรณ์เป็นเจ้าอาวาสวัดดงเสลา หรือดงสลานะ
ดงสลาครับ
ดงสลาอ่ะ
ครับผม
อ่านว่าสลานะโอเค
เล่น เล่นมุกแหละ
ครับอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
รู้แล้วแกล้งถามเฉยๆนะเนี่ย
ไม่รู้
เอาเขาอุตส่าห์ช่วย
นะอ่ะลืมไป ไปที่สภ.ด่านช้างแล้วกันโดยล่าสุดเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยถูก Facebook คนที่ใช้ Facebook เนี่ยก็อ้างว่าเป็นพระนะชื่อว่าพระครูประหลัดปิยพงษ์ฐานวโร คือใช้ชื่อนี้เลยใน Facebook ทักมานะครับทักมาหาพระครูโสพิษสุวรรณภรณ์นะครับโดยบอกว่าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยพ่อของอาตมาเนี่ยเสียชีวิตอาตมามีความจำเป็นจะต้องใช้ ปัจจัยในการจัดงานศพให้พ่ออยากจะขายเนี่ยด้ามตาลปัตรงาช้าง ที่ครอบครองและมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะเพื่อแลกกับเงินจะเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในงานศพพ่อ ทางพระครูโสภิตสุวรรณภรณ์ก็เลยตกลงให้การช่วยเหลือนะครับนี่ฮะ อันนี้คือข้อเสนอนะตาลปัตรงาช้าง มีการโอนเงินไป2ครั้งครั้งแรก 10,000 บาทครั้งที่2 13,000 บาทนะครับ โดยชื่อบัญชีที่โอนเนี่ยชื่อว่าธเนศธนเกียรติสกุล หลังจากที่โอนเงินเสร็จ ก็ทวงถามว่าส่งมาแล้วยังเนี่ยของที่จะขายเนี่ยตาลปัตรเนี่ยส่งมายัง ก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ไม่ยอมบอกแล้วก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดนะครับนี่นะครับ จนกระทั่งเนี่ย ผ่านมาหลายวันแล้วก็ยังบ่ายเบี่ยงแถมมีการบล็อก Facebook อะไรต่างๆก็เลยเนี่ยมาแจ้งความนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ลาสิกขาตกลงว่าอยากจะช่วยท่าน เพราะว่าท่านกำลัง เสียโยมด้วยความสงสารก็เลยโอนปัจจัยไปให้ท่าน2 ครั้ง ครั้งแรกก็ 10,000 บาท ครั้งที่2อีก 13,000 บาท แล้วหลังจากนั้นมาท่านก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด ท่านก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดจนมาถึงวันนี้ก็เลยมา แจ้งความไว้
นี่นะครับพระที่โดนหลอกเนี่ยบอกว่าตอนนี้นะผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อโปรไฟล์ว่าพระประหลัดปิยพงษ์ฐานวโรก็ยังเปิดใช้งานเป็นปกติ โดยมีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์อยู่ตลอดแล้วก็จะมีการสร้างเรื่องสร้างสตอรี่ต่างๆนานาเพื่อไปหลอกนะครับให้ คนอื่นเนี่ยเห็นอกเห็นใจสงสารแล้วก็โอนเงินช่วยเหลือ นี่นะครับก็บอกว่าเนี่ยระวังนะเป็นมิจฉาชีพ น่าจะอ้างชื่อเป็นพระเนี่ยมาหลอกพระด้วยกันเอง เนี่ย